สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ไอ บี เอฟ หาล้านแน่อร่อยจริง
ช่วงสุดท้ายครับชนทุกปัญหากับสามารถนะครับวันนี้เรามีประเด็นเรื่องกปปสกับศรสนะครับให้ท่านกับท่านผู้ชมนั้นได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับการทำงานของสองหน่วยงานนี้รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องประฝีปากประคารมระหว่างผู้นำของทั้งสองหน่วยงานนะครับศรสก็มีร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงกปปสก็มีคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็แน่นอนที่สุดนะครับก็มีการพูดถึงมีการตอบโต้มีการท้าทายมีการไปเยี่ยมเยียนกันนะครับวันนี้เราก็เปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมนั้นได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับเรื่องการทำงานของทั้งสองหน่วยงานหรือแม้แต่การทำงานของตำรวจก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องว่าตกเป็นเป้าพอสมควรนะครับสำหรับ ถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับอย่างรอบด้านทีเดียวนะครับไปที่คุณเผด็จครับคุณเผด็จครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์
ครับสวัสดีครับเป็นยังไงเห็นใจตำรวจมากขึ้นไหมวันนี้ฟังหมอแอร์พูดแล้ว
ครับ ก็น่าเห็นใจตำรวจที่ดีครับ
อืม ตำรวจที่ดีอ่าเราเราเราก็ต้องให้กำลังใจนะคือทุกสาขาอาชีพผมเชื่อว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดีล่ะ
ครับครับตำรวจที่ดีนะน่าเห็นใจมันก็มีส่วนที่ดีก็มี
ครับ
แต่เขาไม่มีอำนาจ
อ่า
ก็มี
ครับแล้วบางคนก็เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยอ่ะฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเดียว
ครับตำรวจชั้นผู้น้อยชั้นชั้นผู้น้อยเขาไม่มีอำนาจอ่ะที่ดีก็มีแต่เขาไม่กล้าทำอะไร
เออ ครับให้ไปไหนไม่ไปให้ไปนั่งให้ไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมโอ้โหเนี่ย
แต่ไปแฝงแบบนั้นผมว่ามันไม่ใช่แล้วจะแฝงมีอาวุธมี
คือ เออ อ่า
อะไรเข้าไปในสถานการณ์แบบนั้นไม่มีใครไว้ใจใครหรอกครับ
ใช่ คือไม่น่าที่จะเอาอาวุธปืนไปตั้งแต่ต้นอยู่แล้วฟังจากผู้บังคับบัญชาก็บอกว่าสั่งไม่ให้เอาอาวุธปืนไป
ครับครับ จะไปอ้างว่า ไปหาข่าวหาอะไรผมว่ามันไม่ถูกต้องหรอกเอาอาวุธไป
อืม อ่า คืออาจจะไปเอาไปด้วยเพื่อความอุ่นใจหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าปกติเนี่ยไม่ควรที่เอาไปอยู่แล้ว
มันไม่มันไม่ใช่หรอกครับ
อืมอืมอืม ครับ
มันมันไม่ใช่ถ้าไปแบบนั้นมันไม่ใช่แล้ว
อ่า ครับ
แต่ไอ้ไอ้ส่วนมากเนี่ยตำรวจที่มา ออกมาแถลงอย่าง
อืม
ไม่ไม่ระบุแล้วเนาะ
ครับ
อืมฟังฟังดูแล้วก็บางทีมันก็อยู่ข้างเดียวเกินไปอ่ะ
อืม
ไม่ออกมาเป็นกลางๆคือว่า ไม่ ไม่เสมอภาคอ่ะผมพูดง่ายๆผมตามสายตาผมดูอ่ะดูข่าว
ไม่เสมอข้างอ่า ครับแต่แต่ตำรวจงวดนี้เนี่ยมาจากมาจากต่างจังหวัดเยอะนะคือจากต่างจังหวัดมาประจำที่ทำเนียบบ้างที่สภาบ้างประจำที่จุดต่างๆบ้างเนี่ยนะครับเรียกได้ว่า
ครับผม ครับ
จากจากบ้านจากครอบครัวมามาพอสมควรนะมาเยอะนะหลายชุดนะงวดนี้
ตำรวจผู้ตำรวจผู้ใหญ่อ่ะ ครับมันมันมันมีทุกภาคกันแหละทุก
อืม ครับก็ไม่รู้ว่าเบี้ยเลี้ยงจะได้ครบหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจเนี่ยเบี้ยเลี้ยงจะได้ครบหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
มันไปทุกจังหวัดกันแหละแต่ว่าจังหวัดส่วนไหนมันจะมากจะน้อยแค่นั้นแหละ
อืม
แต่ว่าภาคอีสานไม่ไปไม่มีมันไม่ใช่มันมีอยู่แล้วแหละ
มีมีมีมามาจากทุกกองบังคับการนั่นแหละ
ครับลูกหลานผมก็มีอยู่ในนั่นน่ะ
ดูดู อืมไม่รู้จะได้เบี้ยเลี้ยงเต็มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมาแล้วแต่ว่าเบี้ยเลี้ยงจะได้เต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม ฮะ
เบี้ยเลี้ยงจะได้เต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออ
<laughs>
แล้วแล้วมองกปปสยังไงเขาจะไปเยี่ยม ศรสเนี่ยฟังจากพลเอกชัยสุวรรณภาพบอกเดี๋ยวถึงวันหนึ่งเดี๋ยวก็ไปเองมันหนีไม่พ้นหรอก
ครับเขาก็มีสิทธิ์จะไปถ้าเขาไม่ได้ไปรุนแรง
อืม ครับ
เขาไปเรียกร้อง
อืม
มันมีสิทธิ์จะไป
จะไปเรียกร้องหรือจะไปกดดันให้ให้คุณเฉลิม
กดกดเรียกร้องกดดันนี่แหละมันเป็นไรกดดันก็กดดันแต่ว่าอย่าไปทำรุนแรงนะผมผมว่าผมก็เห็นด้วย
อ๋อ อ๋อ อ่า อืมอืมแล้วคิดว่าคุณเฉลิมแล้วคิดว่าคุณเฉลิมก็จะกล้าออกมาดูไหม
แต่ถ้าว่าไป ไม่หรอกครับไม่ออกมาหรอก
ไม่ออกมาเหรอเพื่อความปลอดภัยอ่า
คุณเฉลิมคุณเฉลิมน่ะหนีอยู่แล้ว
อ๋อเพื่อความปลอดภัยอย่าไปว่าเขาหนีสิเพื่อความปลอดภัยของข้าพเจ้าในฐานะผอสรส
ครับครับแน่นอน
อ่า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 ครับครับอ่ะ
อย่าง ที่ภาพที่ออกมาเห็นเห็นนะ มันก็ไม่น่าไว้ใจตำรวจนะไอ้กลุ่มม็อบเขาก็ไม่ไว้ใจอ่ะ
ครับ อืม อ่าคือตำรวจก็ไม่ไว้ผู้ชุมนุมอ่ะ
แต่ไปโทษเขาก็ไม่ได้ผมว่า
ตำรวจก็ไม่ไว้ใจผู้ชุมนุมผู้ชุมนุมก็ไม่ไว้ใจตำรวจเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆนะขณะนี้นะ
ครับผมต่างคนต่างไม่ไว้ใจกัน
อ่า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 แต่ว่าอย่าอย่าพยายามระแวง
ทุกวันนี้คนไทยมันเป็นอย่างนั้นไปหมดแล้ว
ครับอย่าพยายามหวาดระแวงกันมากจนเกินไปนะผมว่ายังไงเราก็คนไทยด้วยกันนะนะครับ
ครับ ก็ไม่คุยกันน่ะมันก็ต้องหลับหวานระแวงกัน แล้วคุยกันต่อหน้าอีกอย่างหนึ่งข้างหลังอีกอย่างหนึ่งมันจะไว้ใจกันได้เหรอ
อ่าอ่า เออเออเอออ่ะเอาละเอาขอบพระคุณครับคุณประเดชครับขอบพระคุณนะครับวันหลังเราคุยกันใหม่นะไปที่คุณสมศักดิ์ครับคุณสมศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับผม
คุณสมศักดิ์ครับ ครับคุณสมศักดิ์จากจังหวัดไหนครับ
เพชรบูรณ์ครับแหมเบอร์ผมมีสองเบอร์ฮะคิดถึงจังเลย
อ๋อไม่รู้ผมมองไม่เห็นเบอร์แม่นึกว่าสมศักดิ์เทพสุทินมาจากสุโขทัย
ครับผมครับผมคืออย่างนี้ครับผม อยากให้ทั้ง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 สองฝ่ายเนี่ยนะ
ครับ
โดยเฉพาะคุณสุเทพอ่ะคุณต้องดูว่าคุณเนี่ย
อืม
คุณและพวกเนี่ย ไปทำอะไรเสียหายกับหน่วยราชการของรัฐบ้าง ในเขมรเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย
อ่า ครับ
การเดินขบวนเขาต้องขออนุญาตผมอายเขมรครับ
อืม คือคือมันความเป็นประชาธิปไตยมันต่างกันกัมพูชากับบ้านเราเนี่ยกัมพูชาพอสมเด็จฮุนเซน้
ผมอายนะคุณประจักษ์ โอ ท่านประจักษ์เขาเอาโซ่ไป
ขู่ปั๊บเนี่ยโอ้ยทุกคนก็ต้องหงอหมดอ่ะ
ไปคล้องตรงที่กรมศูนย์การต่างประเทศเขาจะทำพาสปอร์ตวีซ่าจะไปต่างประเทศ
อืม
จากเดิมวันละห้าหมื่นเหลือวันละสองหมื่นคุณประจักษ์
ครับ
อย่างนี้นะผมว่าตรงนี้กฎเหล็กอะคือใครผิดว่าตามกฎหมายตำรวจผิดก็จับเลยครับ
อ่า
เพราะในในกฎหมายก็มีเขาเขียนให้อยู่แล้วว่าใครทำผิดซึ่งหน้าจับไปเลย
ใช่ใช่
วันนี้ผมว่ากฎหมายอะสูงสุดแต่คนคนที่
อืม
คนที่จะจับมันไม่ยอมจับอะครับ
คือคือตอนนี้เขาอาจจะยังไม่จับหรอกเพราะว่าถ้าจับปั๊บเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นการสุมสุมอ่าสุมสุมไฟ เรียกได้ว่า
อย่างนี้ก็แสดงว่าเขาสะสมแต้มไว้ใช่ไหมครับท่านประจักษ์ฮะ
สะสมแต้มสะสมแต้มไว้เดี๋ยวเขาเช็คบินทีหลัง
ถ้าสะสมแต้มผมว่าคุณสุเทพไม่มีทางลงนะ
อ่าเขาสะเขาสะสมแต้มไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คข้างหลังเดี๋ยวเช็คทีหลังเช็คทีหลังอ่า
ไม่มีทางลงเขาอาละวาดไปเรื่อยครับ มันไม่ใช่ไม่มันมันบ้านเมืองเสียหาย
ก็ก็คุณสมศักดิ์คิดดูสิ
อย่างนี้ต้องกลับไปเรียนวิชาพละชั้นปปหนึ่งปสองใหม่ครับ
อ่าคุณสมศักดิ์คิดดูสิตอนที่ไปปิดสนามบินน่ะตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ไคลแม็กซ์แล้ว
โอ้โหไม่ใช่ครับ
เอ อเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลยคือ
ในต่างประเทศแม้แต่ในต่างประเทศทั่วโลกเขาเอาประชาธิปไตยต้องไปแสดงการเลือกตั้ง
คือเขาต้องเก็บไว้เขารอเช็คบิลทีหลัง อืมอืม
คุณจะเอาโนโหวตหรือโหวตโนคุณไปแสดงเลยไม่ต้องไปไปขวางเพราะนั้นวันที่สองเนี่ยไม่ว่าเสื้อสีไหนขวางการเลือกตั้งจับเลยครับพากันจับเลย
อ่า อ่าอ่า
พากันจับเลยครับจะรู้ว่ามันเจอปลากดปลากระแยงมั่ง
คือคือเขาคงจับอยู่แล้วไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเขาจับอยู่แล้วเพียงแต่จะจับเลยถ้าความผิดซึ่งหน้าเนี่ยจับเลยอยู่แล้ว
จับเลยไม่งั้นมันมันผมว่าตำรวจเขาเกรงกลัวอะไรผมว่า
อ่า
มีเงาอะไรอยู่ข้างหลังที่มันมันมันใหญ่มากใช่ไหมครับ
อืม แหมก็ต้องดูก่อนว่าเขามาเยอะกี่คนนะถ้าฉีกบัตรปั๊บก็จับทันทีอยู่แล้ว
อ๋อมันต้องใช้คาถาเพชรลีจับแล้วไม่ทิมจะโดนต้นเท้าเขาใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดมากันห้าคนมากดดันอยู่หน้าหน้าคูหาเลือกตั้งก็ต้องคิดให้ดีว่าเอาห้าคนนี่สิบเท้าอ่ะ
แต่ท่านประจักษ์อย่างนี้นะไอ้เว็บของตำรวจมันมีของกลุ่มสาธารณะที่ปืนดังปั้งเนี่ยที่จ่าเลย
อ้าว อืม
<laughs> นั่นคุณเพชรกันหานะ
อ่า
ผมว่าต้องเอาสื่อทุกฉบับมาดูเลยว่าใครผิดใครผิดแล้วจับไปเลยครับไม่ต้องเข้าข้าง
อ่า อ่าอ่า ครับครับไม่ต้องกลัวเขาเขาเขาก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้วล่ะ
เหมือนกับท่านผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นนะ ใครผิดว่าไปตามผิด
อืมอืมอืม
ไม่ต้องไปเข้าข้างกัน
ครับครับ
แต่วันนี้ผมว่าองค์กรบางองค์กรนี่ระดับดังระดับประเทศเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะกกตนะมีท่านหนึ่งอ่ะไม่เอียงนะครับเอียง
อ่า
เด็กคนหนึ่งอนุบาลเขาก็ฟังเลยมันเอียงอ่ะ
เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจัดเรื่องกกตให้นะมีแฟนแฟนแฟนเรียกร้องเอา
ท่านครับเดี๋ยวจัดเรื่อง
เอาขอบคุณ
ชาวนาเนี่ยทุกวันนี้ชาวนาครับ
อ่าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปกกตด้วยกันขอบคุณคุณสมศักดิ์นะขอบคุณนะเดี๋ยวกกตวันหลังจัดให้ฮะวันหลังจัดให้นะ อ่ะนี่จัดให้เพื่อที่จะให้หลายต่อหลายคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุกรุ่นอยู่ในจิตใจได้มีโอกาสพูดบ้างนะครับเดี๋ยวหาไม่แล้วมันมันจะแน่นแน่นจุกอกจนเกินไปนะฮะอ่ะไปที่คุณฉัตรชัยครับคุณฉัตรชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์ครับ
เอ่อฟังฟังจากคุณหมอแอร์แล้วเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเห็นใจตำรวจมากขึ้นไหมหรือว่าเห็นใจเฉพาะหมอแอร์
ก็เห็นใจตำรวจทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับอาจารย์
อืมอืม
แต่ทีนี้เนี่ย ยังยืนยันแหละฮะว่าจะ ปิดล้อมแล้วจะเกิดผลดีกับประเทศเนี่ยผมว่าเปลี่ยนแปลงเป็นพลังในการตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้งไม่ดีกว่าครับ กองทัพปปสเนี่ยกองทัพกปปสเนี่ย
อ่าเขากลัวจะไปซ้ำไปซ้ำซ้อนกับนปชหรือเปล่าเพราะนปชเขาประกาศไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขาจะ ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการเลือกตั้งคุณจะจำก็ได้นปชเขาพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับผม
อืมอืม
เพื่อเป็นการป้องกัน สองชั้นไงฮะอาจารย์
ครับ
จะได้ไม่มีข้ออ้างอีก คุณจะได้จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาไปก่อกวนคนที่จะไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งด้วย
อืม อ่าเขาเขาบอกเขาไปคัดค้าน
คัดค้านนี่มีคัดค้านนี่ดึงเสื้อของคนไปใช้สิทธิ์ได้หรอครับอาจารย์
อืมอืม
ไปกระชากเสื้อยืดไปกระชากเสื้อสูทเขาได้หรอครับ
อ่าไอ้ไอ้อย่างนั้นไม่ได้คือคือไปดึงไปลากไปทึง
ไอ้ที่อาจารย์บอกไม่ได้เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอาจารย์
อันอันนั้นไม่ได้ไม่ได้ อ่าอันนั้นอันนั้นเกิน
มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับอาจารย์
ครับแต่เดี๋ยวเขาเขาเช็คบิลทีหลังไม่ต้องห่วงเลยเขามีกล้องวงจรปิดมีคลิปอะไรเก็บไว้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนหลังเดี๋ยวเดี๋ยวโดนจัดหนักอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แล้วมันทันมันทันความรู้สึกคับแค้นใจของคนที่ถูกกระทำไหมครับอาจารย์
อืม ครับโอ้แค้น
การให้รอเนี่ยมันมันทันความแคบแค้นใจไหมครับอาจารย์
อ่าอ่าอ่าก็หลายคนไงหลายคนที่ที่โดนขัดขวางแต่ตัวเองพยายามลุยเข้าไปไงวันก่อนเนี่ยสื่อต่างประเทศนำเสนอกันเรื่องราวกันโอ้โหใหญ่โตมากเลย
อ่าก็เป็นแต่ก็เป็นหน้าที่น่าเสียดายนะฮะ
อืมอืม
ใจจริงผมอยากให้อ่า Human Rights Watch เนี่ยองค์การสิทธิมนุษย์อ่า
ครับ อืม
อ่าองค์การสิทธิมนุษยชนสากลแห่งสหประชาชาติเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องนี้แทนดีกว่าฮะเพราะกสมนี่
มนุษยชนอ่าอ่า ครับ อืมแต่แต่ฟังจากอาจารย์อาจารย์สุนัยเนี่ยนะ
ทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย
ฟังจากอาจารย์สุนัยอาจารย์สุนัยก็พูดชัดเจนนะครับบอกว่า สิ่งที่ทำเนี่ยมันมันเป็นการขัดขวาง
ขัดขวางฮะ
อ่าชัดเจนอาจารย์สุนัยพูดชัดเจนอาจารย์สุนัยซึ่งเป็นที่ปรึกษา
ถ้าคุณจะคัดค้านจริงๆเอา
Human Rights Watch เนี่ยพูดชัดเจนฮะพูดชัดเจน
ถ้าคุณอยากคัดค้านเป็นอารยะคุณก็ตั้งแถวสิครับคุณจะตั้งแถวห้าพันคนก็ตั้งไปแล้วคุณชูมือตะโกนเรียกร้องอ่ะอันนั้นคุณทำได้คุณอย่าไปแตะต้องเนื้อตัวอย่าไปแตะต้อง
อืม อืม อ่า ครับ อืมอืม อ่า
อะไรที่เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาเลย
ครับ
อย่าไปเนื้อเนื้อเนื้อต่อเนื้ออย่าชนกันเลยแค่นั้นนะฮะ
อืมอืม ครับก็ไม่เป็นไรเนื้อต่อเนื้อบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าจะไปอย่าไปบีบคอเขาก็แล้วกันไปบีบคอเนี่ยมันไม่ได้อะ
มีความเป็นอารยะที่สุดแล้ว ไม่สมควรเลยฮะอาจารย์ ไม่ได้ฮะก็ถามเนี่ยว่า
อ่าอ่า ครับ
อ่าการเลือกตั้งหรือ การดำเนินการประท้วงใน
อืม
ตอนนี้กล้าพูดได้ว่า ทุกแห่งทั่วโลกเห็นการกระทำแล้ว
อืมอืม
แล้วคุณคิดว่าอาจารย์คิดว่าคนพวกนี้ สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้อีกแล้วฮะ
อ้าวไม่รู้
คุณอยากให้เขาคิดถึงทางหนีไปด้วย
ไม่ ครับอืมนี่คุณคุณชัดชัยเลือกตั้งวันที่สองเนี่ยฟังจากกกตเนี่ยบอกจะประสานกับทางกองทัพและจะประสานกับทางตำรวจเพื่อจัดเพิ่มกำลังไปประจำตามหน่วยเลือกตั้งเนี่ย
เป็นข่าวลวงอีกหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบครับอาจารย์
คุณชัดชัยคิดว่า มันมันจะทำให้กลุ่มที่เข้าไปต่อต้านไปคัดค้านการเลือกตั้งเนี่ยจะเกรงใจมากขึ้นไหมหรือว่ามันก็ไม่มีผลอะไร
ก็ก็อยากให้ทางฝ่ายกปปสคิดดูถ้าจะใช้ความรุนแรงเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดคนไม่ยอมเนี่ยเขาเขากดคุณลงพื้นมั่งจะทำยังไงเขากดหัวคุณลงพื้นมั่งคุณจะทำยังไง
อืม อ่าอ่า
หรือคุณจะจะเตรียมอาวุธไปใช้ก็
อืม
เลือดแลกเลือดแหละครับงานนี้
อ่าอ่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเอาอาวุธไปนะห้ามเริ่มเดือห้ามเด็ดขาดไม่ต้องเอาไปละอืมอืม
มันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจของฝ่ายกปปสเองว่า
ครับ
จะริเริ่มทำการอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม คือกปปสเขาก็บอกว่าเขาก็ชุมนุมอย่างสงบเขาไม่ได้มีอาวุธไม่ได้มีความรุนแรง
ออสเตรเลีย จะเป็นออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือจีนเนี่ย
อืม
ภาพนี้มันติดตาคนประเทศเหล่านี้หมดแล้ว
อ่าอ่า
อยากให้กปปส จำฝังใจเรื่องพวกนี้ไว้บ้าง
อ่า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 
นะครับ
ครับ
ฝากฝากอาจารย์ไว้แค่นี้ครับอาจารย์
ครับครับขอบพระคุณนะขอบพระคุณครับคุณชัดชัยครับขอบพระคุณนะคือบางคนเนี่ยอาจจะมีแบ็คลิสต์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจนะคือพูดกันเล่นๆนะคือในบางประเทศที่อาจจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องความเป็นประชาธิปไตยหรือพยายามที่แสดงให้โลกภายนอกได้เห็นถึงความเอาจริงเอาจังผมไม่แน่ใจในเรื่องแบ็คลิสต์เรื่องอะไรเดี๋ยวมันจะมีหรือเปล่านะอ่ะไปที่คุณแพรวาครับคุณแพรวาครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีค่ะคุณประจักษ์
โอ้นี่คิดถึงแย่เลยเนี่ยไม่ได้โทรมาตั้งหลายวันเนี่ย
อ๋อพอดีว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะค่ะ
อ๋อนักท่องเที่ยวจาก
อ่าพอดีเสร็จภารกิจอ่าดูแลนักท่องเที่ยวเสร็จแล้วก็เลยมาโทรหาคุณประจักษ์ติดพอดีค่ะ
จากจากท่องเที่ยวไทยหรือว่าต่างประเทศคุณแพรวา อ่าคุณนักท่องเที่ยวไทยหรือว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศนะที่เยอะตอนนี้
อ่าตอนนี้ก็จะเป็นพี่น้องคนไทยเราซะมากกว่าที่จะเป็นต่างชาติค่ะ
อ๋อแต่เห็นมีข่าวว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยถึงแม้ว่าจะ ไม่มาเที่ยวกรุงเทพแต่ต่างจังหวัดเขาบอกเพิ่มขึ้นเยอะนะคุณแพรวา
ก็ก็จะมีค่ะมีเป็นฮ่องกงญี่ปุ่นแล้วก็เอ่ออินโดก็มีค่ะอินโดเริ่มเข้ามาละปกติจะไม่ค่อยมีคนอินโดค่ะ
อ๋อ
อ่าสงสัยจะหนีจากภาคใต้ขึ้นมานะคะ
ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะหนีจากภาคใต้ขึ้นมาหรือเปล่าหรือหรืออาจจะคิดว่าเอาละช่วงนี้มาเที่ยวไทยเนี่ยมันมีการโปรโมงโปรโมทมีโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะอาจจะคุ้มค่ามากกว่า
อ่าค่ะมาเลก็มีค่ะส่วนมาก อืมก็ถามถามดูแล้วเขาบอกว่าปกติเขาจะชอบเที่ยวแถวภูเก็ตค่ะ
อ๋อ
อ่าภูเก็ตพังงาเขาชอบเที่ยวกันอยู่โซนนั้นค่ะทุกปีตอนตรุษจีนแต่ปีนี้ก็เลยหนีขึ้นมาเที่ยวทางเหนือบ้างค่ะ
ครับแต่ว่า อ่า อ๋อก็อาจจะเป็นไปได้คือคนไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรบ่อยๆนะก็อยากจะหาอะไรใหม่ๆบ้างอ่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแถวน่านแถวฝั่งนู้นมันเงียบอ่ะผมว่ามันเป็นธรรมชาติมากตอนนี้นักท่องเที่ยวบางส่วนอยากจะสัมผัสกับธรรมชาติมากกว่าผมว่านะ
ค่ะ เขาเขามาอ่าใช่ค่ะเขาก็มาเที่ยวดูแบบธรรมชาติแล้วก็
อืม อืม ครับ
อากาศหนาวนิดนึงค่ะ
อืมอืมอืมช่วงนี้เรียกว่าเหมาะมากผมว่าเหมาะมาก
ก็ เห็นเห็นคุยกันเรื่องอะไรนะคะวันนี้
อ้าว ครับเรื่องเรื่องเรื่องกปปสกับศรสเรื่องตำรวจเนี่ยในมุมของคุณแพรวาเนี่ยเห็นใจหรือไม่ไว้ใจตำรวจเรื่องเรื่อง ในสถานการณ์ปัจจุบัน
ก็เอ่อ อย่างที่มีสายคุณผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเอ่อตำรวจก็มีทั้งดีแล้วก็เลวนะคะ
อืมก็ถูกต้องอ่ะผมว่าอ่า
อ่า เราเราต้องยอมรับความจริงว่าคนทุกเอ่อภาคส่วนนะคะ
ทุกสาขาอาชีพ
ไม่ว่า